ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะในรอบหลายเดือน และภายในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนสร้างที่คัดแยกของอัตโนมัติโดยใช้ Copper golem นั่นเองนะฮะโอเคครับผมก็ได้เตรียมพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะวางกล่องไปก่อนเลยโอเคครับผมเราก็วางกล่องให้ได้ประมาณนี้นะแล้วจากนั้นเราก็มาวางดินข้างหลังปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ราดน้ำลงไปเวลาเราราดน้ำลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นดินโคลนนั่นเองนะฮะทำไมถึงใช้เป็นดินโคลนใช่ไหมนั่นก็เพราะว่าถ้าเราใช้ดินปกติเนี่ยเราจะยืนเต็มตัวนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเราใช้ดินโคลนเนี่ยเราจะจมลงไปฮะซึ่ง Copper golem ก็เหมือนกัน Copper golem เนี่ยมันจะจมลงไปครึ่งตัวมันก็จะทำให้เจ้า Copper golem เนี่ยเก็บของได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนั่นเองนะฮะต่อไปครับผมวางอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็กล่องหันหน้าไปทางไหนก็ได้นะฮะจะเป็นกล่องอันนี้โอเคทุบพื้นล่างออกแล้วก็กล่องยาวออกมาแบบนี้แล้วก็ไม้ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้ด้วยโอเคแล้วก็เอาบล็อกกระจกหรือว่าใบไม้ก็ได้นะฮะมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ทำตามผมนะโอเคเราวางบล็อกปุ๊บเราก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเคผมลืมบอกไปฮะอันนี้ต้องวางขึ้นมาสองชั้นกันอ่า Copper golem เนี่ยเดินออกไปนั่นเองนะฮะต่อไปก็วางรั้วตรงนี้ฮะโอเคแล้วก็มาวางกล่องตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็มาต่อขึ้นมาแล้วก็วางนี่ hopper ให้มันหันหน้ามาทางนี้นะแล้วก็วางกล่องอีกอันนึงขอโทษครับอ่ามันต้องใช้กล่องไอของ Copper golem <laughs> อ่ะโอเคไม่สวยแก้ใหม่มันก็จะได้ประมาณนี้นะส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราก็ทำให้เหมือนฝั่งนี้เลยนะถ้าใครเริ่มทำจากข้างหลังไม่ได้เนี่ยเราก็มาทำจากข้างหน้าก่อนโดยการวางกล่องปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นั่นเองนะฮะโอเคครับผมเราก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะฮะสำหรับเครื่องคัดแยกของอัตโนมัติโดยใช้ Copper golem โอเคผมลืมอันนี้ขออภัยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องต้องอ่าสามอันนะโอเคนะฮะก็จะได้ประมาณนี้เลยนั่นเองนะเราก็จะเอา Copper golem เนี่ยมาใส่ไว้ตรงกลางนะฮะส่วนต่อไปนะครับผมก็ใช้ item farm นะฮะเอ้ย item farm หรือ item frame นะโอเคช่างมันเถอะวางให้ครบทุกกล่องเลยนั่นเองนะฮะวางแค่เฉพาะข้างหน้านะโอเคโอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมมาใส่นะฮะใส่ตามแผ่นป้ายเลยนะฮะแต่ในแต่ละกล่องเนี่ยก็ต้องมีบล็อกนำไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่ไอ้เจ้า Copper golem เนี่ยมันจะได้ไม่สับสนแล้วก็ไม่แบบกระจายของไปมั่วนั่นเองนะฮะอย่างสมมุติว่ากล่องนี้ไม่มีบล็อกนำใช่ปะแล้วผมเอาบล็อกเพชรเข้าไปใส่ Copper golem อ่ะมันก็จะคัดแยกมากล่องนี้เลยไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูมาเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนปุ๊บนี่ไม่มีบล็อกนำนะส่วนกล่องที่เหลือนี่มีมีบล็อกนำหมดเลยนะ Copper golem อ่ะมันจะไม่ส่งข้ามมาที่นี่เด็ดขาดมาเดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ขุดกล่องทิ้ง แล้วผมก็จะเอาเพชรมาใส่ ปึ๊บ อ่ะ กล่องนี้มีบล็อกน้ำ ไม่ใส่ กล่องนี้มีไหม อ่ะ โอเค มีเปล่า อ่ะ เห็นไหม ไม่มีปุ๊บมันใส่เลย กล่องไหนมีบล็อกน้ำปุ๊บ นี่ มันจะใส่ เดี๋ยวผมเอาบล็อกน้ำมาปุ๊บอย่างนี้ Copper golem มันจะส่งเข้ากล่องนี้โดยทันที คอยดูนะ คอยดู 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 มันหาสิ่งที่อยู่ด้วยกันไม่เจอฮะ มันก็จะส่งเข้ากล่องนี้ เออฮะ รอแป๊บ <laughs> รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง กำลังค้นหาอยู่ โอเค นี่ ส่งเข้ากล่องนี้ อ่า ส่งเข้ากล่องนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะ มันก็จะดูดมาตรงนี้ เพื่อส่งมาเข้ากล่องนี้ ให้ Copper golem ตัวต่อไปเป็นคนคัดแยก อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> เดี๋ยว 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 เอาใหม่ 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 อ่า โอเค วางตรงกลางแล้วกัน ปึ๊บ อ่ะฮะ โอเค หาเพชรหน่อย โอเคฮะ หาเพชรที่เรียบร้อย ปึ๊บ ได้เพชรปึ๊บ โอเค มันก็จะหา หากล่องไหนมีเพชร กล่องไหนมีเพชรอยู่ ไหนเอ่ย โอเค กล่องนี้มีเพชรใช่ไหม โอเคฮะ ใส่ไปแล้ว อ่ะ กล่องเพชร กล่องกลางนะเมื่อกี้ มีเพชรไหม อ่า มีฮะ สิบหก อัน อ่า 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 เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเอามาใส่เพิ่ม เดี๋ยวเอามาใส่เพิ่ม ยังไง อ่ะ โอเคฮะ ใส่ไปแล้ว เราได้เพิ่มไหม อ่า ได้เพิ่มฮะ อ่ะ ต่อไปเอาบล็อกอะไรอ่ะ อ่า เอาบล็อกมรกตแล้วกัน โอเค ปึ๊บ อย่างงี้ มรกต โอเค ค้นหา ค้นหา มรกตอยู่ตรงไหน ค้นหา เอ อยู่ไหนวะ โอเค เรียบร้อย เจอแล้ว อ่ะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า มีมรกต แค่นี้ครับผม ฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มสิ เครื่องคัดแยกไอเทมอัตโนมัติ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครจะทำต่อยาวไปเรื่อยๆก็ได้เลยนะฮะ แต่มีอย่างหนึ่งฮะที่เราต้องทำเลยก็คือมันต้องมีบล็อกนำในแต่ละกล่อง ถ้าไม่มีคือมันจะใส่ของมั่วนั่นเอง หรือใครอยากใส่ของมั่วก็ตามใจนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเครื่องคัดแยกของอัตโนมัติง่ายใช่ไหมฮะ แล้วอีกอย่างนะเครื่องคัดแยกของอันนี้เนี่ยทำได้ทั้งสองเวอร์ชันเลยนั่นเองนะฮะ เวอร์ชันมือถือกับเวอร์ชัน พี ซี นั่นเองนะฮะ ส่วนภายในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม เอาไว้เจอกับผมใหม่คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายนะฮะ